พระเจ้าต้องการขับไล่ความกลัวออกไปจากใจของเราเพื่ออะไรเพื่อชีวิตของท่านจะเชื่อฟังพระองค์ได้มากขึ้นการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าได้น้อยเพราะอะไรเรายังมีความกลัวอยู่นะครับมันดึงท่านไว้อยู่ พี่น้องครับอย่าให้ความกลัวดึงชีวิตท่าน ทำให้ท่านไปไหนไม่ได้ทำให้ท่านเป็นคริสเตียนมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีท่านยังอยู่ที่เดิม เห็นไหมครับท่านยังไม่สามารถก้าวหน้าไปไกลกว่า เพราะความกลัวมันยึดความเชื่อท่านไว้ ความกลัวนี่แหละนะครับยึดชีวิตของท่านยึดพระพรยึดการงานยึดความยินดียึดความสนุกสนานที่ท่านจะเห็นพระพรของท่าน นี่คือสิ่งที่ซาตานใช้ยึดเลยครับเพื่อไม่ให้ข่าวประเสริฐของพระองค์ถูกประกาศไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก มันดึงสิ่งเหล่านี้ไว้อยู่ในหัวใจของคริสเตียนในหัวในคริสตจักร ดังนั้นคริสตจักรแน่นอนครับเราจะทำคริสตจักรให้มีคนสนุกสนานของพวกเราเองนมัสการอย่างดีอธิษฐานซาบซึ้งน้ำตาไหลนอน คุกฝุ่นอยู่ในห้องนมัสการเราทำได้ง่ายนะแต่เวลาที่เราจะออกไปที่ไหนไกลๆพันธกิจเราก็จะเหลือคนน้อยลงเพราะอะไรครับความกลัว จริงไหมยึดเราไว้ทำไมคริสตจักรไม่ค่อยออก กลัวอะไรเฮ้ยออกไปเดี๋ยวอุบัติเหตุรถชนตาย มีหลายเรื่องนะครับมารซาตานใส่ความคิดนะครับออกไปแล้วเดี๋ยวนายจ้างจะว่ายังไงลางานแล้วนะออกไปแล้วฉันก็สูญเสียรายได้ออกไปฉันก็โอ้มีความเสี่ยงออกไปแล้วก็ต้องไปเจอคนที่ไม่ชอบออกไปก็มีความอายมันมีเหตุผลสารพัดที่จะทำให้ท่านอะไรครับไม่กล้านะครับที่ท่านจะออกไป มันทำให้คริสตจักรของพระเยซูคริสต์นั้นกลายเป็นคริสตจักรที่อะไร ไม่สามารถออกไปประกาศข่าวประเสริฐจนสุดปลายแผ่นดินโลกเพราะอย่าลืมนะครับพระเยซูคริสต์นั้นให้บัญชาที่สำคัญก็คืออะไรจงออกไปเห็นไหม พระเยซูคริสต์บอกแล้วนะครับว่าสิทธิอำนาจในสวรรค์ทั้งสิ้นและในโลกมอบไว้กับแล้วแล้วเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เป็นสาวกจงออกไป นั่นคริสตจักรคริสเตียนนั้นได้รับคำสั่งจากพระเยซูคริสต์คือออกไปนะครับแต่ความกลัวนั้นยึดเราไว้ให้เราไม่ออกไป ไม่ใช่เรื่องอื่นนะครับ ความกลัวที่อยู่ในใจของเราอะไรก็แล้วแต่มันยึดชีวิตของเรา ทำให้พระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์นั้นสำเร็จน้อยจริงไหม สมมติพระเจ้าเรียกท่านอย่างชัดเจนให้ท่านออกไปประกาศในประเทศ นะครับ มุสลิมเช่นซาอุดีอาระเบีย ถ้าท่านไม่มีความรักที่สมบูรณ์ท่านไม่กล้าไปหรอกจริงไหมเพราะท่านรู้อยู่แล้วนะครับซาอุดีอาระเบียว่าใครมาประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์ก็ถูกโทษประหารชีวิต ดังนั้นท่านต้องมีความ รักที่สมบูรณ์อยู่ในใจของเรา ให้มากขึ้นนะครับ เราจะมีความรักที่สมบูรณ์ก็เมื่อเราดำเนินชีวิตตามแบบพระเยซูคริสต์ในโลกนี้ ท่านได้เห็นพระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่าง นะครับพระองค์ไม่เคยมีความหวาดกลัวใดๆต่อทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ใช่เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้านะครับแต่พระองค์มั่นใจในความรักของพระบิดา พระเยซูคริสต์ไม่ได้เอาความมั่นใจในความเป็นพระเจ้ามานะครับแต่พระองค์มั่นใจในความรัก ของพระบิดาที่มีต่อพระบุตรนั่นเอง ดังนั้นเราสิ่งที่เราเห็นนะครับ เมื่อเราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า เราก็จะเชื่อฟังเนื้อหนังจริงไหมเราไม่ได้เดินตามพระเยซูคริสต์เราก็จะเดินตามใจของเราเราก็จะเดินตามแบบโลก เมื่อใดก็ตามที่เราเดินตามเนื้อหนังนะครับ เราก็จะมีความกลัวมากขึ้น เพราะเนื้อหนังจะจับทุกสิ่งตามสิ่งแวดล้อมเข้าใจไหมเนื้อหนังหมายความว่าความต้องการของท่านนะครับประสาทสัมผัสทั้งห้าของท่านความอยากของท่านท่านอยากกินอยากเห็นอยากดูอยากทำอยากมีอยากได้ความอยากทั้งสิ้นนะครับและประสาทสัมผัสของท่านในงานเนื้อหนังนี่แหละจะอะไรครับ จะจับทุกสิ่งที่อยู่ในแวดล้อมในชีวิตของเรา และทำให้เราอะไรครับหวาดกลัว เห็นหรือยัง ทำไมพระคัมภีร์จึงบอกว่าเราจะมีความรักที่สมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกนี้ตามแบบพระเยซูคริสต์เท่านั้น เพราะพระเยซูคริสต์ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังพระองค์ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับแม้ว่าสิ่งแวดล้อมจะเลวร้ายแค่ไหนพระองค์ไม่ได้ดำเนินตามสิ่งนั้นไม่ได้ตกใจไม่ได้กลัวไม่ได้ตอบสนองแต่พระองค์อะไรครับดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระบิดาและดำเนินชีวิตด้วยอะไรด้วยความมั่นใจในความรักของพระบิดาที่มีต่อพระบุตร